จากในท้องเรื่องเกลียดตัวกินไข่ กำลังสนุกสนานนะครับ เราจะพักเหตุการณ์ทางอโศกราชย้อนกลับไปยัง สำนักของราชครูผาสิงห์ ซึ่งเป็นสำนักดาบ กฎของราชครูผาสิงห์มีว่าไว้ให้ศิษย์ทุกคนรักใคร่กัน แบบพี่และน้อง ห้ามรักใคร่กันฉันชู้สาว เพื่อป้องกัน การแตกแยกระหว่างชู้สาว ฉากนี้พบกับขวัญเพชรเบราราลูกสาวคนโตเพชรเกษมและดวงเพชรดวงเงินลูกชายคนรอง พร้อมกับพ่อผู้น่ารักของเขา เพชรเกษมจ้ะ
โอ้สามวัย อย่าได้ แง่งอนจอมใจอย่าด่วนจากจรรับฟังพี่ก่อนจะได้ไหม โปรดจงรู้รักพี่มีอยู่เปลี่ยมดวงใจ แล้วบังงอนจะงอนอยู่ใหญ่ พี่ขอให้สัญญามันคง
ชาติเจ้าชู้ น้องรู้เลี่ยมชายปากรักอย่างดื้อมือไว ลวงตัวเมื่อไร เป็นต้องลง อย่า สองเห็นที่ไม่มองเพียงเจาะจงเธอเป็นใคร ใครก็คงถูกขังกง ก็คงสู้เวร
เชื่อ สักนิด โปรดคิดเมตตา ถ้าพี่ มารยา จะเอาควานผ่าใจให้เห็น
อุ๊ย คนบ้าของที่พี่อยากมาสร้างเวรให้ทำใจ ใจเย็นๆน้องจะขอเป็น คู่ครองตลอดไป
โปรด ปราณี ให้พี่ จูบน้อ
คนอะไรช่างไม่ตายตัอง
ง สวัสดีคร บ
คนดูเขาจ้องมองเห็นไหม
หากตัดรักเห็นที่พี่จะ กลั้นใจตาย
แล้วจะนอนวอนอยู่ใหญ่ จูบแล้วไป เไกลสุดตา
พบกับการเล่นลำด้านหน้าเวทีของ นางเอกพี่พระเอกน้องนี่คือทายาทสุดหวงดวงใจสุดแหนของเพชรเกษมนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่พบกับพระเอกเสียงคัดเสร็จเพชรเกษมนะคะ
โปรดปราณี ให้พี่ จูบน้อง
คนอะไรช่างไม่ตายตองคนดูเขาจ้องมองเห็นไหม
หากตัดรักเห็นที่พี่จะ กันใจตาย
แล้วจะอ่อนวอนอยู่ใหญ่
ทำไมจ๊ะ
จูบแล้วไป ไกล สุดตา
จูบโชว์คนดูเลยนะ
ราชบุตรเสียงสาร
พบแล้วกับพระเอกผู้นำพระเอกเสียงคัดเสร็จเพชรเกษมนักร้องสมองหนิงสิงห์ก่อนสดนะคะ
ว่าสิทธิ์โอ้ยสิทธิ์ ไม่น่า มาผิดคำสัตย์ กฎที่ครู บัญญัติมีอยู่ คำสั่ง ห้ามสิทธิ์ คิดสมสู้ ใหญ่ สิทธิ์ผิดลูกทลา ภาพจูบเมื่อคู่นี้ เหตุผลมีชะไหน สิทธิ์ผิด หรือไม่ ตอบมา สิ
จิ้ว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  จิ้ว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  หัวทิ่มไปเลย โอ้ยท้องแข็งเลยโอ้ยท้อง
ทะเลนทะลึ่งเหรอ ทะเลนทะลึ่งทะลึ่งทะเลนทะเลน
พอแล้ว
หยุด ชื่ออะไรวะเรา
เสียว
ชื่ออะไรนะ
เสียว
เสียว และไอ้นางคนนั้นล่ะ
สุด
<laughs> ไอตัวผู้นี่ชื่อ
เสียว
และไอ้นางตัวเมีย
สุดสุด
อืม แล้วชื่อหล่อนสองคนเอามารวมกันล่ะ
เสียว
เสียวสุด
สุดสุด
อืม ชื่อมันก็น่ามีอารมณ์เนาะ เอาเหอะลิเกเลิกคืนนี้กลับบ้าน ต้องมีใครเอาชื่ออีนางสองคนเข้าไปเที่ยวในมุ้งมั่งละ เสียวสุดๆ <laughs> องค์ราชบุตร เสียงสอน กฎของข้าพเจ้าราชครูพอสิงห์ ที่ให้ศิษยาสานุศิษย์ ปฏิบัติตามกฎมีว่าไว้อะไร
ห้ามศิษย์ทุกคน รักใคร่ชอบก่อการฉันชู้สาว จะรักได้แค่เพียงฉันพี่น้องเท่านั้น กฎข้อนี้ ข้าพเจ้าท่อง และจำจนขึ้นใจครู
<laughs> กฎข้อนี้ข้าพเจ้าท่องและจำจนขึ้นใจ แต่หาปฏิบัติตามกฎนั้นไม่ ภาพที่ข้าพเจ้า เห็นองค์ราชบุตรบรรจงจบอีอุสาลูกของครู มันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าพระองค์หาได้เคารพกฎไม่ เมื่อกฎไม่มีความศักดิ์สิทธิ์เราก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นี่เป็นคำสั่งของข้าพเจ้าราชครูผาสิงห์ห้ามยุ่งเกี่ยวกับอีอุสาด้วยประการทั้งปวงและเก็บของทั้งหมดออกจากราชสำนักแห่งนี้ไปข้าพเจ้าไม่ต้อนรับศิษย์เยี่ยงท่าน
ครู อุตสา
เข้าบ้าน